มีใครเห็นพ่อฉันบ้าง
เอ้า อบเชยยังไม่ได้ไปส่งที่บ้านอีกเหรอ
ไปส่งแล้วอาสอน แต่หายไปไหนอีกก็ไม่รู้
เฮ้ย
ฉันไปที่บ้านอาสอนมา อบเชยก็ไม่อยู่แล้ว
เอ้า ไอ้ลูกสาวคนนี้ นี่มันป่วยอยู่แท้ๆนะเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะดิ แถวนี้ก็ไม่มีนะเว้ยไม้ พวกฉันเนี่ยนั่งเล่นกันตั้งนานแล้ว แกไม่ได้มาว่ะ
หรือว่า ไอ้ที่ว่าจะจับตัวอบเชยกับ พ่อแกไป
จับอบเชยก็ช่างดิ แต่พ่อฉันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
นี่ไหม ฉันถามแกจริงๆเถอะ นี่แกมันโง่หรือว่าแกแกล้งโง่วะ ฮะ แกไม่สงสัยอะไรบ้างเลยเหรอ
อะไรเหรอวะ แกก็พูดมาดิ
ยาที่ฉันให้แกเนี่ย อบเชยเป็นคนฝากมาให้ แกรู้บ้างปะฮะ ฉันยังไม่เคยไปค้นคว้าอะไรหรอก อบเชยทั้งนั้นน่ะที่เสียสละตัวเองเอาตัวเองไปเป็นแฟนกับไก่กีวาเนี่ย แกเคยรู้บ้างปะแล้วเอายามาให้พ่อของแกเนี่ย อบเชยเนี่ยทำเพื่อแกตั้งแต่เด็ก ฉันเนี่ยมาคบกับแกไม่เท่าไหร่เนี่ย ฉันยังรู้สึกได้เลยแต่ทำไมแกมันถึงโง่ขนาดนี้วะที่รู้สึกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย แกนี่มันแกนี่
โคตรซึ้งอะไอ้จัน เฮ้ย ไอ้ไม้
ช่วยฉันด้วยใครก็ได้
เธอร้องให้ใครช่วยอบเชย ที่นี่บ้านฉัน คนที่นี่ก็เป็นคนของฉัน ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยหรอกเชย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอร้องนะ ช่วยด้วย
พ่อ
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยไปไปช่วยด้วย
อะไรวะ
คุณทิวาครับ คุณพันเทพให้มาตามครับ
เรื่องอะไรวะ ไม่ใช่
ไอ้ทิวา
มีปัญหาอะไรกันเหรอลูกผู้ชาย เธอไม่ควรใช้อารมณ์ส่วนตัวแบบนี้นะ
พ่อ
BUGABOO INTER